Ducky เว็บเติม Robux สุดคุ้มในราคาสบายกระเป๋า ระบบ ไอ ดี Pass และมีบริการรับฟาร์มแบบต่างๆในราคาถูก ไม่ว่าจะเป็นชินบิไลท์สองโรคูน Blox Fruits และ map อื่นๆลิงก์อยู่ใต้คลิปไปอุดหนุนกันได้นะครับ
สวัสดีครับ ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมนี่กับผม Exzotics นะครับผมวันนี้เราก็อยู่กันใน Roblox นะ ในแบบที่มีชื่อว่า ดาเลดาลาเกอร์ Classic Edition Halloween เอาไม่ใช่ The Lake Classic Edition Halo นะครับผม เป็นเกมแนวแนว What the fuck เกมแนวสยองขวัญนะครับผม ไปเล่นดีกว่าปะว้าววันนี้เราอยู่ในเกมแล้ว เราผมจะไม่เป็นคนที่ไม่รออะไรทั้งนั้นนะฮะ จะข้ามไปเลย loading complete ไปดีกว่าไปดีกว่า I understand เฮ้ย เช้าพอดีเลยอ่ะ โอ้โห โอ้ยใจเย็นดิ มึงรีบยิงไปถึงไหน ทางนั้นต้องไปร้านค้าแน่ๆ ถ้าทางนี้เป็นโรงงาน ใช่ ถูกต้อง เออหมดเวลาได้ไหม ขอซื้อ ขอเอาของดีมาใช้ก่อน เสียงเครื่องบิน มาจากไหนวะ มาไปเร็วไปเร็วทุกเพื่อนเพื่อนไปกันดีกว่า I'm on a shop over แน่นอน สิ่งที่ผมซื้อมา Night Vision โอ้ย คือมืดพอดีเลย ก็ดูเอาแหวสวัสดีทุกคน มันพูดยังไงครับ I have night vision อ้าวทำไมเป็นอย่างนี้เกิดเกิดอะไรขึ้นกันนี่ โอเคได้ละมึงเห็นอะไรเพื่อน เฮ้ย ไปดีกว่าไป กูไปละ ได้ยินเสียงไหมครับ เออ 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 เปิดเสียงหน่อยดีกว่าท่านผู้ชมจะได้ยินกัน เออ หายใจเกมมิ่งนะครับผม โอ้ย รอมันโหลดนี่ก่อน เสียงมาจากข้างหน้าผมเลย เปิด Night Vision ดีกว่า โอ้โห ตกใจหมดเลย เย็ดแม่ ขอดูเลขหน่อย มันคือเลขอะไร โอ้เดี๋ยวเขาน่ากลัวเลยอ่ะ สวัสดีเพื่อนนะมาทำอะไรแถวนี้เหรอ คุณพร กูมี night vision กูเหนือกว่า โอเค ตรงนั้นปลอดภัยดี ไม่ใช่ละ เอ้า จบยังไหวอะ หัวใจกูเต้น เฮ้ย ท่านผู้ชมครับ อ้าวรอดแล้ว แหม น่ากลัวจริงๆ เหี้ยอะไรวะเสียงเมื่อกี้ โอ้โห มันอะไรกันนักหนาวะ ส่วนนี้ก็คือแผนที่นาฬิกา First aid อ้าว not enough point no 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 แค่นั้นเองแหละ เอาออกมา เหลืออีกหนึ่งนาทีกว่าจะเริ่ม โอเค อ๋อ ตอนนี้ก็เหลือเก้าวิแล้ว ขึ้นไปข้างบนดีกว่า ไป เฮ้ยมันขึ้นไปดีไอเวน ว้าว อ๋อ อะไรวะเนี่ย เรานี่ซากศพใคร ทำไมลงไปทำอะไรกัน เออเจ็บ เปิด night vision สีรออะไร เฮ้ย แม่งอย่างจ้าบแม่งฟาดเดอะเล็ก แหมพวกมึงนี่มันสุดจัดว่ะ กูไม่อยู่ละ ขอโชคดีกับทุกคน เฮ้ย ขึ้นข้างบนดีกว่า เฮ้ย ผมขอทายว่าพวกเขาไม่รอดกันนะครับ โคตรน่ากลัว อ๋อ มันโดน มันโดนตีอยู่ข้างล่างนั่นนี่นะ หืม พวกมึงนี่ร้ายกาจนักนะ ตายแล้วเหรอวะ เอาตายแล้วเหรอ เดอะเล็กตายแล้วนะครับผม โอ้โห พวกมันเก่งกันจริงๆ สุดยอดเลยว่ะ โอ้ย หัวใจจะเต้นเหมือนเดิม เออ เจ็บ ไป ตั้งไข่คอ รู้แล้ว เสียงหัวเราะจากไอ้นี่นี่เอง ไม่ เริ่มเพิ่มให้เราด้วยนี่นะ ร้านขายของอยู่ไหนเอ่ย ไหนวะเขาซื้อเขาเขาที่ ไม่มีเหรอ ผมจะเอามาจาก AirDrop เออซื้อนี่ดีกว่าแบรนด์ อะไรนะ Hello Stranger เราจะไปอยู่กับผู้ชำนาญ ว้าว อ๋อต้นไม้แม่งทะลุได้ ดูพวกเขาสิครับ พวกเขาที่เป็นผู้พิชิตเดอะเลก ผู้กล้า แล้วกลัว ขี้ขลาดจริงๆ ขี้ขลาดที่ขาดที่ขาด เหลือกี่นาทีวะเนี่ย ชิบหายละพลังงานพัง ต้องไปซ่อมไปซ่อม เพื่อนหายไปไหนเราต้องไปซ่อมพลังงานพลังงานนะไม่งั้นเราตายนะเพื่อนนะ Welcome to Valhalla เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด Robux อะไรกันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด Robux เย้ เราต้องขอบคุณคนที่เขา สิบห้าสิบสี่วิแล้วเพื่อน มีคนซ่อมไฟให้แล้ว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ off สองร้อยเจ็ดสิบห้า Robux แหลกใช่ไหม เรื่องมึง หมดคืนนี้แล้วคืนนี้มาแล้วคืนนี้มาแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว มีให้ sell item ด้วย Survive at night Survive the night มาดิ มาเดี๋ยวเดี๋ยวกูช่วย ถ้ากูเจอ The Rake ก็จะตัวใครตัวมันนะจ๊ะ ทางซ้าย ขอเสื้อเกราะ The Rake โดนละ The Rake โดนละ The Rake โดนละ นู่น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  มานี่มานี่ ดู โอ้ shit โอ้ shit ดูเอาครับดูเอา เฮ้ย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  วิ่งกลับมาเถอะ วิ่งเถอะวิ่งกลับมา เชื่อกู เมื่อกี้มันหลุดออกไปได้ โอเคผมว่าคนนี้น่าจะมีอุปกรณ์ป้องกัน The Rake นะครับผม แล้วในขณะที่วิ่งที่วิ่งหนีไปเขาอาจเขาคงจะรอดแหละเพราะว่า เขาไม่ขึ้นชื่อที่เขาจะตาย เขาเป็นผู้อยู่รอดเขาคือแบกิว เสียงเดินมาจากไหน วันนี้เว้ย shit โอ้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  shit อยากรอดต้องวิ่งไม่วิ่งไม่รอด บางครั้งการหนีก็อาจนำไปสู่ชีวิตที่ดีกว่าเสมอ ตอนนี้เราก็ได้พลัดพรากจากเพื่อนเรามาแล้ว ทำการเปิด night vision ตามหาเพื่อนเราดีกว่า มี night vision เอ่ออยู่ไหนกันหมดหน้า เราจะพยายามเดินนะครับผมรักษา stamina ไว้เอาไว้วิ่งหนี ตรงเสานู่นแน่ๆมองดีๆเราจะเห็น นู่นๆเจอแล้วกำลังรุมตีเด็กเล็กกันเลยทีเดียว Please no เอามีการบอก แกห้ามใครห้ามคนหรือห้ามเด็กเล็ก แค่นี้ก็รู้แล้วว่าเขาจะรอดหรือไม่รอด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ขอโทษได้ปะล่ะกูยังไม่ได้ทำอะไรเลย อะไรคุณยิงหรือเปล่าแล้วก็บอกให้ผมหยุดเออกูทำอะไรผิดฮัลโหล Hey you เปิด night vision เออจะว่าไป มันมีบ้านอยู่นี่หว่า เฮ้ย เจออะไรอะ ลบห้าหนึ่ง เฮ้ยนี่นี่กูมีตำแหน่งเดี๋ยวรอหมดคืนนี้ก่อน I have a gun location อ่า สิบเจ็ดเก้าเหรอ หนึ่งร้อยยี่สิบสามเก้า แล้วดูดิอะไรกันนี่ เอ้ย เจอเศษซากของเหล็ก flare gun อยู่ไหนวะ นายรู้เปล่าอยู่ไหน เดเล็กเสียงเดเล็กไปจากทางนั้นเหรอ พลังงานพังซะได้ แมวแมว อ๋ออ๋ออ๋อห้องนี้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  กูจะไปทางนี้ คิดยังไงวะเพื่อน เดินไปด้วยกันก็ได้ เสียงจากทางนั้นหน้าทางซ้าย หูฟังผมแยกระยะได้ สวยขอบจุนมากขอบจุนขอบจุน ขอบคุณมากเพื่อน เหลืออีกสามนาที อยู่ให้รอดอยู่ให้เป็นอยู่ให้ได้ ว้าว รถนี่พังเออลืมบอกไปนะวิชั่นนี่ผมซื้อหลังจอ หลังจอเฮียอะไรหลังไมค์ครับอืมหลังไมค์หลังไมค์ ราคาถูกสามร้อยโลบูผมคิดหนักเลยเนี่ยว่าจะซื้อได้ไหมแล้วนี่มันอะไร ทำงั้นเหรอ ผมเคยขึ้นไปอยู่บนนี้ด้วยนะแต่ว่าเดลิฟมันเลยขึ้นมาไม่ได้ พอแล้วพอมาขึ้นได้แน่นอนครับกูตาย เจอคนละ โอเค โอ้โหหวัดดีเพื่อน เลฟโฟเดได้ไหมเนี่ย ได้ขึ้น อ้าวล่วงล่วงครูก็ล่วงโอ้โห ไฟบางทีก็ไม่จำเป็นก็ได้เพราะว่า ของคนอื่นที่เสียงในวิชั่น กูเจ็บกูตาย ไม่น่าเข้าไปอยู่บนไฟเลยแม่งเอ้ย เสียงเล็กอยู่ไหนวะเนี่ยรีบขึ้นดีกว่า เจ็บเลยเนี่ย เรายังไม่ใช้แบนเดด ยังไม่ใช้เมดคิดนะตอนนี้ยังไม่จำเป็น เหลืออีกนาทีเองเหลือสองนาที เหลือเล็กอยู่ไหนกันนี่ เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ ข้างล่างมันอะไรกัน สามคนเขาเดินด้วยกันเหรอ เราเด็กอัศวินมาล่าท้าผีด้วยเหรอ ใช้แบนเดดยังไง ใช้แบนเดดยังไง อันนี้ไม่ตลกอันนี้อันนี้ไม่ตลกอันนี้ไม่อันนี้ไม่ตลกอันนี้ไม่ตลก กูตายอะกูร่วงกูร่วง กูแตกเลยโอ้โหเลย ของกูตก อ๋อเหอหน้ายิ้ม เออเลือดไหลปะเนี่ย โอเคครับผมก็เป็นยังไงกันบ้างครับผม เอ่อคลิปนี้ก็จะรู้สึกเพลียๆหน่อยนะ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ